สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตในอเมริกาและไทยแตกต่างกันหรือไม่นะคะ วันนี้มาเริ่มกันที่แผนกแรกก่อนนะคะ แผนกผลไม้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เราซูมให้ดูก็จะมีนะคะสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีมะม่วงสุกด้วย อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามะม่วงสุกพันธุ์อะไรนะคะ อันนี้ก็ลูกละ1ดอลลาร์นะคะ เนี่ยค่ะ มีราคาให้อันนี้1ดอลลาร์ ส่วนอันนี้ก็ราคาเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่เหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็นบลูเบอรี่ <laughs> นึกไม่ค่อยออกภาษา แล้วก็อันนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีส่วนอันนี้ 3.99 ค่ะต่อแพ็คนะคะ ผลไม้ถ้าถามเราบางอย่างก็คล้ายกับที่เมืองไทยค่ะ อันนี้ก็เป็นแตงโมนะคะ แตงโมนี่พาวละ 79 เซนต์นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้แตงโมจะลูกใหญ่มาก ส่วนแตงโมนี่ก็ต้องเสี่ยงเอาค่ะว่า ซื้อไปแล้วจะหวานหรือไม่หวานนะคะ ก็มาที่นี่ค่ะสตรอเบอรี่อีกเช่นเคยนะคะ อันนี้ก็ 4.99 นะคะต่อพาว แล้วก็ถ้าเนี่ยค่ะ2พาว 2พาวก็จะ 8.99 นะคะ มีสตรอเบอรี่ มีราสเบอรี่ค่ะ แล้วก็อันนี้แบล็คเบอรี่นะคะ แบล็คเบอรี่นี่ 12 ounces อยู่ที่ 7.99 นะคะ ราสเบอรี่ 7.99 บลูเบอรี่แพงนะคะเนี่ย แต่บลูเบอรี่อันนี้ 18 ounces 8.99 นะคะ ส่วนเนี่ยค่ะ ส่วนองุ่น องุ่นที่นี่จะเป็นองุ่นไม่มีเม็ดนะคะ องุ่นที่นี่ก็คือจะราคาถูกหน่อยนึง 1.99 ต่อพาว เนี่ยค่ะ มีองุ่นพันธุ์นี้แล้วก็พันธุ์นี้นะคะ มีหลายพันธุ์นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะมาเป็นเนี่ยค่ะ มี ก็จะมาเป็นลูกพีชนะคะ ลูกพีชที่นี่เขายังจะขายเป็นพาวนะคะ 3.49 ต่อพาวนะคะอันนี้ก็เป็นลูกพีช พีชที่นี่ก็จะมีหลายหลายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็น yellow นะคะ พันธุ์ yellow ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีอันนี้เป็นกองใหญ่ ๆ เลยจะเป็นลูกพีชนะคะ แล้วก็ เราติดคำว่าแล้วก็ขอโทษทีนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะ มะพร้าวก็มีค่ะ มะพร้าว มะพร้าวที่นี่ลูกละ 3.49 นะคะ มะพร้าวแล้วก็มีกล้วย กล้วยเขาใช้คำว่ากล้วยแดงนะคะ 2.99 ต่อพาว แล้วก็มีสับปะรดด้วยค่ะ สับปะรดนะคะ คือผลไม้ที่นี่ถ้าถามเราบางอย่างก็คล้ายกับที่เมืองไทยนะ แล้วก็อันนี้มีมะละกอเหลือลูกเดียว papaya ค่ะ เนี่ยค่ะเหลือลูกเดียวนะคะ แล้วก็มีอันนี้มีแก้วมังกรนะคะ กล้วยนี่รู้สึกกล้วยนี่จะเป็นกล้วยเก่าๆค่ะไม่ work เลยค่ะ แล้วก็มีมะม่วงด้วยค่ะเนี่ย มะม่วงอันนี้ 2.49 ต่อพาว มะม่วงส่วนมากที่เนี่ยจะเป็นมะม่วงของเม็กซิโกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นมะม่วงของเม็กซิโก เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มาก เนี่ยค่ะ นะคะ ลูกใหญ่นะคะ แล้วก็มีมะม่วงสุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคือ shelf ผลไม้ที่เนี่ยค่ะ จะค่อนข้างเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ยังจะเป็นผลไม้เหมือนกันนะคะ ผลไม้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นองุ่นนะคะ องุ่นนี่จะมีหลายสีเลย สีเขียว สีม่วงนะคะ เป็นองุ่นไม่มีเม็ด ช่วงนี้องุ่นจะถูกค่ะ แต่เราไม่เห็นไอ้นั่นนะคะเชอรี่ เราเป็นคนชอบทานเชอรี่มาก แต่ตอนนี้เราไม่เห็นเชอรี่เลยค่ะ แล้วนี่ก็ยังเป็นผลไม้อีกเช่นเคยนะคะ นี่เป็นแอปเปิลเชอรี่นะคะ แอปเปิลแดงเชอรี่ค่ะ เนี่ยค่ะแอปเปิลก็มีเยอะ แล้วก็จะมีกล้วยนะคะ กล้วยหอมที่นี่89 เซนต์ต่อพาวนะคะเนี่ยค่ะ กล้วยก็มีเยอะ แล้วก็อันนี้ก็ยังจะเป็นผลไม้อีกนะคะ ลูกพีช แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกแพรด้วยค่ะ ลูกแพรแอปเปิลนะคะ นะคะ ก็ยังเยอะ แล้วก็จะมีส่วนของผลไม้ที่เป็นออร์แกนิกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาให้ดูออร์แกนิกที่นี่นะคะ จะมี shelf เลยค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะมี shelf สำหรับออร์แกนิกเลยนะคะเนี่ยออร์แกนิกออร์แกนิกที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะคะเนี่ยค่ะออร์แกนิกนะคะส่วนมากเราไม่ค่อยได้ซื้อออร์แกนิกหรอกค่ะเราว่ารสชาติมันไม่ค่อยอร่อยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมะม่วงออร์แกนิกแอปเปิลออร์แกนิกนะคะค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของ ผลไม้ที่เขาหั่นแล้วนะคะ แช่ในตู้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้รวมนะคะ สตรอเบอรี่ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี หมวดผลไม้รวมในตู้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไว้ในถ้วย มีแบบมากมายให้เลือกเลยนะคะ แล้วแต่คนสะดวกจะเลือกนะคะ ดู สับปะรดสิคะ สีไม่ค่อยจะ ดูแลน่าทานเท่าไหร่เลยค่ะ อันนี้คือแผนกแรกนะคะ คือแผนกผลไม้นะคะ ค่ะ แผนกต่อไปที่จะให้ดูนะคะ ก็เป็นแผนกชีสค่ะ แผนกชีสที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ มี ทุกสไตล์ค่ะ นี่ Mexican style นะคะ แล้วก็มีเป็นชีสแท่งนะคะ มอสซาเรลล่าชีส นะคะ เยอะแยะมากมาย เพราะว่าคนที่นี่นิยมทานชีสไงคะ ก็เลยจะมีแผนกชีสที่นี่ แผนกชีสที่นี่นะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ มีทุกอย่าง จะหาชีสอะไร หาทั้งออร์แกนิกนะคะ ออร์แกนิกก็มี ธรรมดาก็มีนะคะ ถามเราว่าราคา ก็ บางอันก็ถูก บางอันก็แพงแล้วแต่นะคะ แล้วว่าแต่คนชอบเนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้คือแผนกชีสนะคะ ที่เราให้ดู นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแผนกชีสนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชีสสไลด์ เป็นชีสแผ่นที่ใส่ในแซนด์วิชนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีจะเลือกเอาเป็น smoke เป็นแบบธรรมดานะคะ หรือว่าจะมีเป็นอันนี้เป็นมีแบบ pepper ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นชีสแผ่นนะคะ ที่ใส่ในแซนด์วิชนะคะ เนี่ยค่ะ แผนกชีสที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือครึ่ง shelf อะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ เรา pan ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ครึ่ง shelf ของใน store เนี้ยค่ะ ก็คือแผนกชีสทั้งอย่างเดียวเลยค่ะ ครึ่ง shelf นะคะ นี่แผนกชีสค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแผนกต่อไปนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นแคชเชียร์ที่จ่ายเงินด้วยตนเองนะคะ เราไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่เมืองไทยนะคะ มี แคชเชียร์แบบนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูนะคะ Sorry, sorry.
ค่ะหลังจากที่เราใส่เบอร์สมาชิกไปแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราสแกนนะคะ เดี๋ยวดู นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้เราทดลองซื้อคลับโซดาให้นะคะ อันนี้ก็คือเราก็สแกนด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปเนี่ยค่ะ ก็ขั้นตอนง่าย ๆเลยค่ะ ขั้นตอน เสร็จ แล้วก็จ่ายตังค์เขาก็จะถามว่าต้องการใช้ถุงกี่ใบของเรานี่เราไม่ต้องใช้ถุงนะคะ เราก็ เลือกไปว่าเบอร์0แล้วก็ต่อไปก็เนี่ยค่ะ จ่ายด้วยเงินสดนะคะ อันนี้ของเราที่เราจะต้องจ่ายก็คือ 87 เซนต์นะคะ เพราะวันนี้เราซื้อน้ำแค่ 79 เซนต์นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็หยอด ค่ะ หยอดเหรียญไปนะคะ นะคะ แล้วก็เราก็หยอดเหรียญใบ ละ1 ดอลลาร์เข้าไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนเขาก็จะบอกว่าให้เรารอเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเงินทอนมาให้เรา 19 เซนต์ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเงินทอนมาให้เรา 19 เซนต์นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการ สแกนซื้อของด้วยตัวเองที่เครื่องอัตโนมัตินะคะ